เสียงนี้คือเสียงจากพรรคประชาชน เราจะทำงานกันหนักขึ้น ตรงไปตรงมาทั้งในสภาและในพื้นที่
ถึงบอกว่าปีนี้งานหนักหนึ่งยาเสพติดเอาฮือเกี้ยงสองคอเซ็นเตอร์เอาฮือเกี้ยง
นับถอยหลังกันอีกไม่ถึง หนึ่ง เดือนแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับการเลือกตั้งในสนามท้องถิ่นการเลือกอบจ.เหลืออีกแค่ สี่สิบเจ็ด จังหวัดในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ก็จะได้เลือกนายกอบจ.กันแล้วค่ะคุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยนะคะพรรคการเมืองใหญ่หลายพรรคเลยพยายามลงกันไปช่วยหาเสียงตอนนี้เนี่ยที่ค่อนข้างสูสีกันมาก็เป็นพรรคสีแดงสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีส้มเนี่ยก็พยายามจะปักหมุดในหลายจังหวัดเหมือนกันแต่ก็ค่อนข้างใช้คำว่าสู้ยากนะคะคุณผู้ชมจากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีความคาดหวังจากสนามที่เหลือนะคะโดยจะเริ่มต้นเลือกกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้แล้วประเมินผลกันว่าแพ้ชนะการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วสุดท้ายยังไงก็ต้องปูทางไปที่การเมืองระดับชาติด้วยนะคะผลการชี้วัดในเวลานี้ผู้เชี่ยวชาญก็บอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดทั้งหมดในสนามการเลือกตั้งใหญ่ก็เป็นไปได้คงต้องดูกันอีกทีเพราะว่ามีหลายปัจจัยนะคะที่อาจจะต้องมาเกี่ยวข้องกันค่ะเวลานี้สามพรรคการเมืองใหญ่ที่คู่ขี้สูสีกันมาอย่างที่ดิฉันเกริ่นไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็พรรคประชาชนด้วยแม้ว่าผู้สมัครเองเนี่ยนะคะบางคนก็อาจจะไม่ได้ส่งในนามของพรรคอย่างเป็นทางการแต่บรรดาคีย์แมนต่างๆก็พยายามลงไปช่วยกันหาเสียงด้วยนะคะถ้าคุณผู้ชมดูสนามอบจ.รอบนี้ก็จะเห็นว่ามีการแข่งขันกันดุเดือดเลยอย่างน้อยนี่ก็มีสองพรรคด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ล่ะค่ะที่ถือว่าเห็นหน้าของคีย์แมนไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือคุณเท้งเนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงให้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะหลายสนามด้วยค่ะคราวนี้เนี่ยก็เลยลองมาเปรียบเทียบกันดูว่าแล้วนโยบายล่ะที่เขาพูดถึงเนี่ยเป็นนโยบายแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าทั้งสองคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณชินวัตรหรือว่าคุณเท้งเนี่ยนะคะก็จะมีการหยิบยกนโยบายลงไปพูดในสนามท้องถิ่นด้วยแต่ถ้าเราเจาะเฉพาะคุณทักษิณชินวัตรที่เขาก็บอกตัวเองว่าเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยนะคะในนามของพรรคเพื่อไทยลงไปหลายจังหวัดแล้วค่ะอย่างภาพนี้นะคะก็คือวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาไปที่จังหวัดเชียงรายหลายคนอาจจะคาดหวังว่าก็เชียงรายก็มีปัญหาหลายเรื่องนะคะเพิ่งผ่านเรื่องน้ำท่วมมาเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่พอมาดูนโยบายในภาพใหญ่ที่คุณทักษิณไปช่วยหาเสียงปรากฏว่าเป็นนโยบายระดับชาติทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะที่ก็มีการพูดถึงเอาใจ บรรดาผู้สูงวัยที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าผู้สูงวัยเนี่ยก็จะได้รับการโอนเงินผ่านเงินดิจิทัลวอลเล็ตแบบนี้แหละค่ะจะทำให้สำเร็จภายในมีนาคมด้วยค่ะส่วนเรื่องของค่าไฟก็ถือว่าเป็นนโยบายภาพใหญ่อีกนะคะก็บอกว่าอยากจะให้เหลือ สามจุดห้าศูนย์ บาทแต่คงทำได้แค่ สามจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะคะซึ่งเรื่องของค่าไฟก็เป็นนโยบายภาพใหญ่ที่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมก็พยายามจะบอกว่าอยากจะลดรายจ่ายให้กับประชาชนอันนี้ก็นโยบายระดับชาติอีกแล้วนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการลดค่าปุ๋ยค่ายาเรื่องของยาเสพติด call center อันนี้นายกบอกเลยอ๋อขออภัยคุณทักษิณนะคะไม่ใช่นายกเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะคะก็บอกเลยค่ะว่าต้องเอาให้เกลี้ยงให้หมดแถมยังพูดถึงเรื่องของการทลายทุนผูกขาดอีกด้วยทั้งหมดนี้ค่ะคุณทักษิณก็อู้กำเมืองเลยบอกว่าต้องทำให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ต้องดูกันว่าจะทำได้ไหมแต่จะเห็นว่าไม่มีนโยบายท้องถิ่นที่ถูกพูดถึงเลยนะคะอีกคนนึงค่ะคุณเท้งซึ่งเป็นคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิที่มาจากพรรคประชาชนก็ลงไปที่จังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่านโยบายที่หาเสียงเนี่ยมีอยู่สี่นโยบายด้วยกัน ถ้าดูแบบนี้อาจจะดูเหมือนเป็นนามธรรมกว้างๆหน่อยนะคะคุณผู้ชมอย่างเรื่องอยู่ดีกินดีคุณภาพชีวิตปากท้องเศรษฐกิจแต่ว่ามีอยู่นโยบายหนึ่งที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับในพื้นที่นะคะก็คือเรื่องของการอยู่อย่างยั่งยืนการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงนโยบายอบจ.ก็จะต้องโปร่งใสในการรับใช้ประชาชนด้วยพรรคประชาชนก็เป็นพรรคหนึ่งเลยนะคะที่ถือว่าพูดและเน้นย้ำเกี่ยวกับนโยบายท้องถิ่นด้วยโดยเฉพาะการไปพื้นที่ภาคเหนือก็แตะไปที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนกันอันนี้อาจจะเป็นข้อที่ค่อนข้างแตกต่างกันระหว่างสองพรรคที่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่ในเวลานี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าการลงท้าชิงในรอบนี้ของพรรคประชาชนเองก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าพ่ายแพ้ในสนามท้องถิ่นมาตลอดเลยค่ะแต่ก็พยายามเดินหน้าส่งตัวผู้สมัครไปท้าชิงอยู่เหมือนกันอย่างใน สี่สิบเจ็ด จังหวัดนี้ก็เลือกส่งแค่ สิบเจ็ด จังหวัดเท่านั้นโดยให้เหตุผลว่าจะส่งเฉพาะจังหวัดที่มีความพร้อมเท่านั้นนะคะสำหรับพรรคประชาชนหรือพรรคสีส้มแต่ก็ต้องใช้คำว่าค่อนข้างแข่งยากกันพอสมควรเหมือนกันสนามท้องถิ่นรอบนี้หลายคนก็ประเมินกันว่าต่างไปจากสนามที่ผ่านๆมาค่ะคุณผู้ชมเพราะนี่แหละค่ะเห็นคีย์แมนคนสำคัญหลายคนที่ลงไปช่วยหาเสียงให้นะคะที่เดือดไม่แพ้กันก็คือพรรคประชาชนและก็พรรคเพื่อไทยอย่างที่ดิฉันบอกไปนอกจากนโยบายที่เขาพูดถึงจะไม่เหมือนกันแล้วเพื่อไทยอาจจะมีปากท้องชัดเจนมีนโยบายระดับชาติชัดเจนพรรคประชาชนอาจจะแตะท้องถิ่นมากกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะแว่นในการมองสนามท้องถิ่นหรือว่าสนามอบจ.ของทั้งสองพรรคนี้ก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้มีการชูนโยบายที่ค่อนข้างแตกต่างกันแต่ที่น่าสนใจคือผลของการเลือกค่ะผลของการเลือกในสนามอบจ.รอบนี้ทำไมประชาชนถึงเลือกสีแดงกับสีน้ำเงินมากกว่าสีส้ม เหตุผลมันมาจากหลายปัจจัยค่ะคุณผู้ชมนอกจากเรื่องบ้านใหญ่เรื่องหนึ่งแล้ว เรื่องของการชูนโยบายที่จับต้องได้ เชื่อมโยงกับนโยบายระดับชาติก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกัน ที่ทำให้ผู้สมัครเหล่านี้ได้รับการเลือกนะคะ การที่คีย์แมนค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณชินวัตรจากเพื่อไทย หรือจากพรรคประชาชนที่ลงไปหาเสียงท้องถิ่นต้องถือว่าเป็นข้อดี ที่การเมืองระดับประเทศให้ความสำคัญกับท้องถิ่นค่ะแต่ผู้เชี่ยวชาญก็บอกนะคะว่าสิ่งที่ตามมากลับกลายเป็นเรื่องของนโยบายระดับชาติเป็นส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะคะที่พูดถึงนโยบายระดับชาติแทบจะไม่มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นโดยตรงเลยค่ะอาจารย์สฤธรธนานิธิโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้าวิเคราะห์เอาไว้ในรายการ Policy Watch นะคะว่าทั้งสองพรรคไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือประชาชนต่างก็ให้ความสำคัญกับการเมืองท้องถิ่นแต่ว่ามองสนามอบจ.รอบนี้ต่างกันออกไปค่ะ อย่างเพื่อไทยเองเนี่ยก็มีแนวคิดในเชิงท้องถิ่นต้องพึ่งพารัฐส่วนกลางคล้ายๆกับการรวมศูนย์นะคะเพราะว่าอบจ.เนี่ยต้องดูแลงบท้องถิ่นเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศในขณะที่การบริหารระดับประเทศต้องดูแลงบประมาณถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และท้องถิ่นก็ยังต้องแบ่งการดูแลออกเป็นอบจ.เทศบาลอบต.อีกถึงยังไงท้องถิ่นก็ยังต้องพึ่งพาและเชื่อมโยงอยู่กับทรัพยากรและนโยบายระดับชาติค่ะถ้าหากท้องถิ่นจะนำร่องเมกะโปรเจกต์ภายในประเทศแต่ไม่เชื่อมโยงกับการเมืองภาพใหญ่เลยก็จะเป็นเรื่องยากนะคะส่วนพรรคประชาชนค่ะก็จะมีแนวคิดการมองในมิติของการกระจายอำนาจอาจารย์ก็วิเคราะห์ว่าภายใต้โครงสร้างปัจจุบันแบบนี้อาจจะยังทำไม่ได้เต็มที่นะคะเพราะว่าการโยนให้ท้องถิ่นคิดให้ท้องถิ่นทำจัดการตัวเองแต่งบประมาณและอำนาจมีไม่มากพอการขาดส่วนกลางก็อาจจะทำให้บางนโยบายกลายเป็นแค่เรื่องขายฝันได้ค่ะสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นผ่านผลการเลือกตั้งในระดับจังหวัดในหลายพื้นที่เลยนะคะเลือกแนวคิดที่จับต้องได้ประชาชนก็จะเลือกแนวคิดที่เชื่อมโยงพรรคการเมืองด้วยประกอบกับศักยภาพของบ้านใหญ่ที่เวลานี้ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือแบบอุปถัมภ์แต่เป็นบ้านใหญ่ที่สามารถหนุนเสริมกิจกรรมกิจการในพื้นที่และเครือข่ายในพื้นที่ก็ได้ประโยชน์ด้วยอาจารย์เลยวิเคราะห์ค่ะว่าการแก้กฎหมายการเลือกตั้งก็เลยทำให้เวลานี้หลายพรรคการเมืองกล้าเปิดตัวผู้สมัครและหันมาสนใจการเมืองท้องถิ่นกันมากขึ้นซึ่งการสนใจท้องถิ่นนั้นควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อรูปนโยบายระดับท้องถิ่นที่เชื่อมโยงกับระดับชาติได้แต่วันนี้ยังไม่ได้เห็นความเชื่อมโยงชัดเจนขนาดนั้นเพราะว่าโครงสร้างทางการเมืองไทยในปัจจุบันและด้วยแนวคิดของพรรคการเมืองนั่นเองค่ะคราวนี้ถ้าหากจะทำให้นโยบายท้องถิ่นถูกให้ความสำคัญก็อาจจะจำเป็นต้องรื้อโครงสร้างและปูเรื่องพื้นฐานสำคัญอย่างเรื่องของการพัฒนาศักยภาพในท้องถิ่นค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าพอพอการเมืองมันเปิดให้พรรคการเมืองเขากล้าเปิดตัวส่งผู้สมัครเป็นหนุนผู้สมัครเนี่ย
ครับ
มันเลยกลายเป็นว่าโอ้โหวันนี้สนามท้องถิ่นคุยกันแต่เรื่องพรรคการเมืองโน้นสีไหนจะโค่นสีไหนอะไรเงี้ย
อา ค่ะ
แล้วก็คุยอะไรที่มันเชื่อมโยงกับการเมืองระดับชาติจนมองไม่เห็นว่าอ้าวแล้วตกลงจังหวัดนั้นๆเขา
มีปัญหาอะไร
ผู้สมัครเออมีปัญหาอะไรเขาผู้สมัครแต่ละคนเขาเสนอ
ต้องการอะไรกันแน่อืม
ครับ
อะไรเพื่อจะไปแก้ปัญหาเออเนี้ยพอพอพอมันเป็นแบบเนี้ยก็เราอาจจะต้องช่วยกันให้ข้อมูลด้วยว่าเฮ้ยจริงๆจริงๆสนามท้องถิ่นอ่ะมันมันคุยเรื่องนโยบายก็ได้นะ
ครับ เออ
ต่อให้ไอ้คือคือคุยนโยบายแล้วเนี่ยเอ่อเราจะคัดกรองยังไงล่ะว่า
เออ
เฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของอบจถ้าคุณจะพัฒนาจังหวัดนั้นๆแบบอลังการเนี่ยคุณจะต้องเอาศักยภาพท้องถิ่นมาบวกกับทรัพยากรระดับชาติให้ได้
ครับ
อื
อ่าอันนี้เป็นโมเดลในการที่ที่เขาสร้างความได้เปรียบให้กับผู้
ม
อืม
สมัครแล้วเอาไปขายให้กับประชาชน
เราจำเป็นต้องทำให้ท้องถิ่นอยู่ได้ด้วยตัวเองเพียวๆจริงไหมครับ เพื่อที่จะตัดวงจร การเชื่อมโยงท้องถิ่นกับระดับชาติเนี่ยฮะ มันจำเป็นไหมอาจารย์
คือ คือคือมัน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 ก็จำเป็นแต่ว่ามันต้องปูทางไป
ครับ
คือวันนี้มันตัดทันทีไม่ได้อย่างที่บอกท้องถิ่นดูแลวงเงินแค่
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
อันนี้คือวงเงินงบค่าใช้จ่ายนะไม่นับรายได้นะวันนี้จัดเก็บรายได้เราแบ่งให้ท้องถิ่นยี่สิบ
ค่ะ
ครับ
เก็บให้รัฐบาลกลางแปดสิบอันนี้หนักกว่าคือเงินเข้ากระเป๋าก็น้อยเงินจับจ่ายใช้สอยได้ก็ไม่ได้เยอะแล้วเราจะบอกว่าอ่ะไปดูแลตัวเอง
ครับ
แย่เลยแล้วมันก็ต้องเสริมด้วยการปูปูทางก็คือทำให้แต่ละท้องถิ่นน่ะมีศักยภาพ แล้วมันก็ต้องคุยกันด้วยว่าเอ้ยการมีศักยภาพไม่ได้หมายแค่ว่าเอาทรัพยากรทางการบริหารลงไปนะเอาคนลงไปนะเอาเงินลงไปนะแต่ว่ามันหมายถึงการจัดแบ่งหน้าที่ด้วยว่า
ครับ
ภารกิจถ้าจะยกให้ท้องถิ่นทำ จะให้เขาทำทั้งหมดเลยไหมหรือจะให้ทำกี่ส่วนจากสิบส่วนสมมติ
ครับ
อ่าแล้วค่อยจัดงบจัดเงินจัดคนลงไปให้มันให้มันสอดคล้อง
อืม
ไอ้แบบเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่ต้องมารื้อสังคายนาโครงสร้างกัน